และในที่สุดพิธีกรก็ได้ถ่ายรูปแล้วทุก ซี เอ บี ซี เอ บี ห้าปีห้าล้านตอนนี้มีการปรับกฎกติกานิดหน่อยนะครับหลายๆท่านน่าจะทราบแล้วแหละ นะครับแต่เราเห็นเทรนด์แล้ว ซี เอ บี เนี่ยนะครับเริ่มมีคนได้รางวัลตรงนี้เยอะเยอะขึ้น ไม่รู้ว่าจะมีไปอีกนานแค่ไหนนะ ไม่ทราบจริงๆเนี่ยพูดขนาดนี้นะไม่อยากจะใบ้แล้ว ไม่รู้ว่าจะมีอีกนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นนะครับ วางแผนให้ดีนะครับในการสร้างการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการสร้างการขายนะครับ ซี เอ บี ห้าปีห้าล้าน เทรนออกมาแบบนี้ ทีนี้แล้วกันนะครับ ห้าล้าน ใครสนใจเช็ค สิบนาทีเท่านั้นใครที่อยู่ชั้นหนึ่งขึ้นมาได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายในการถ่ายรูปนะครับตอนนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราหลายท่านนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วถ่ายรูปได้เลย นะครับ standee จะอยู่ในความ อยู่ด้านล่างจุดลงทะเบียนนะครับเป็นเครื่องดื่มประเภทไหนฮะเอ็มร้อยห้าสิบหรือเปล่า
ลงทะเบียน ครับผมสำหรับ เขาเรียกว่าไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
เออ งานแบบนี้งาน grand grand ระดับอาซี
ครับ
Machine Camera ครับผม ท่านแค่ไปยืนตรงกลางนะ แล้วกล้องมันจะหมุนของมันเอง นะครับเป็นภาพวิดีโอออกมาบอกว่าเอาไปถ่ายนะออกมาสวยมาก
ใช่แล้วหรือว่า backdrop นะครับซึ่งจะเป็นตัวเดียวกันกับเวทีกลางด้านในเลยนะครับ ก็เครื่องเสียงจากข้างล่างณจุดลงทะเบียนขึ้นมาด้วยนะครับ ขอความร่วมมือของทุกท่านครับเข้าสู่งาน of the Year นะครับเข้า
มามาใช่ อ่า เอ เอ อาร์ ซี บอกเลยว่าวันนี้นะครับเสียงดังฟังชัดมาก คึกคืนนะครับเลยนะครับเจ็ดสิบเก้ารางวัลนะครับ
ครับผมผมแอบเห็นรางวัลแล้ว
เออ ครับ
น่าจะ
ใหญ่จริง
แจกถึงสามทุ่มครึ่งไม่รู้จะจบหรือเปล่านะสำหรับการมอบรางวัลในวันนี้
เออ แต่วันนี้นะครับมีบูธบูธหนึ่งอยู่ด้านนอกนะฮะสังเกตว่านะครับเป็นนะครับเครื่องจักร นะครับ
ครับผม
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ใน อาร์ ซี ของเรานะครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพี่กิต อ่าขอกล้องนี้นะครับสามสองครับ ล้อมรอบนะครับปีกนี่หมายถึงว่าอิสรภาพ
ครับผมส่วนตรงกลางนะครับลูกโลกใช่ไหม
ลูกโลกก็คือโลกแห่งอิสรภาพ
เออ
ครับผมนี่คือโลกแห่งอิสรภาพนะครับปีกของกล้วยวันนี้โอ้โหปีกยกสูง ครับผมเป็นที่หนึ่ง ยืด
ครับเติบการเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งของ เอ ไอ เอ
เวลาคืออีกไม่นานแล้วนะครับมีเหลือประมาณหกสิบนาทีด้วยกันเพราะฉะนั้นรีบ
เรา
ถ่ายหนึ่งชั่วโมงหกสิบนาที ว่าใช้อุปกรณ์สามสี่นาที ก็เขา ได้เลยนะครับ ออฟออฟเยียในส่วนของ โอ้โหสุดยอด
ขอเอ number one ให้หน่อยครับผมสามสองหนึ่งครับ โบกมือให้วิดีโอหน่อยครับโบกมือให้หน่อย
โอ้โหเสียงกองเชียร์และน้องๆดังเข้ามา ในบริเวณการแข่งขัน มีกองเชียร์ด้วยนะครับสำหรับงานนี้เรียกได้ว่าบรรยากาศคึกคักแล้วก็คึกคืนมากเลย
สี่มาต่อเรื่องสี่คนอีสานมาต่อเรื่องสี่
วางแก้วไว้บริเวณโต๊ะที่เราตั้งไว้ให้ นะครับให้ แต่ว่า ไม่อยู่แล้วนะครับแก้ว เครื่องดื่มและสปาร์คลิ่งแชมเปญนะครับเข้ามาบริเวณ เอาไว้ห้องนั่งต่อเลยครับ ประ เลยรอให้เวลา สองทุ่ม ก็หาเวลาว่างออกมาถ่าย
โอ้ยคุณตัดภาพมาตรงนี้ก่อนคุณตัดภาพมาตรงนี้ก่อนครับโอ้โหการ
ความสำเร็จเป็นของคนที่เชื่อมั่นในความฝันของตนเองเท่านั้น
ขอแสดงความยินดีกับนายแพทย์โสภณ นันทพรศักดิ์ครับจากหน่วย Triple A สำนักงานนายแพทย์โสภณ นันทพรศักดิ์จังหวัดขอนแก่นครับ ผลงาน เอฟ วาย ซี ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองสี่บาท ความสำเร็จเป็นของคนที่เชื่อมั่นในความฝันของตนเองเท่านั้นครับ ขอแสดงความยินดีกับนายแพทย์โสภณด้วยนะครับ
เป็นรางวัลที่สุดยอดนะคะของค่ำคืนนี้ค่ะ
The best ของ The best กันเลยทีเดียวฮะยินดีด้วยนะครับ
พลังงาน energy เต็มเปี่ยมเลยนะคะโอ้โหสัมผัสได้ถึงพลังของนักขายเลยนะคะ
สุดยอดทั้งผู้รับราง วันและสุดยอดทั้งกองเชียร์และลูกทีมเลยนะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่รางวัลต่อไปเลยนะครับทุกท่านครับ
และรางวัลต่อไปค่ะ
ความสำเร็จไม่ใช่โชคชะตา จะได้มาต้องมีเป้าหมาย อุปสรรคอาจมีมากมาย จงฟันฝ่าสู่จุดหมายอย่างมั่นคง
นายแพทย์โสภณ นันทพรศักดิ์หน่วย Triple A สำนักงานนายแพทย์โสภณ นันทพรศักดิ์จังหวัดขอนแก่น ผลงาน เอฟ ไอ ซี รวม ไอ โอ หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ดจุดสองสี่บาท ความสำเร็จไม่ใช่โชคชะตา จะได้มาต้องมีเป้าหมาย อุปสรรคอาจมีมากมาย จงฟันฝ่าสู่จุดหมายอย่างมั่นคง
และนี่คืออีกหนึ่งรางวัลอันยิ่งใหญ่นะฮะ ที่มีอีกหนึ่งรางวัลแต่คนรับรางวัลยังเป็นคนเดิม
ใช่ค่ะและเสียงเชียร์ยังดังกระหึ่มอยู่นะคะ
ถูกต้อง
สุดยอดมากๆนะคะไม่แผ่วเลยนะคะ
ต้องแล้วฮะยินดีกับนายแพทย์โสภณอีกครั้งด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กองเชียร์ก็สุดยอดเหมือนกันนะ
ครับผมขอบคุณกองเชียร์ด้วย
Agent เอฟ วาย ซี of the Year ระดับตัวแทนประกันชีวิตที่มี เอฟ วาย ซี สูงสุด อันดับที่หนึ่ง ได้แก่ คุณสหทันสุติชเวงกุล หน่วย Triple A สำนักงานนายแพทย์โสภณ นันทพรศักดิ์ จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้ติดภารกิจนะคะ เดี๋ยวคุณหมอนะคะ นายแพทย์โสภณจะรับแทนนะคะ ผลงาน เอฟ วาย ซี ห้าล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดจุดสามเจ็ดบาทค่ะ ความสำเร็จไม่ทรยศคนที่มีความพยายามค่ะ
ยินดีกับคุณสหพันธ์ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นายแพทย์โสภณได้เข้ารับแทนนะฮะเนื่องจากติดภารกิจครับ กับรางวัลและคุณวุฒิที่เรียกได้ว่าทรงเกียรติในค่ำคืนนี้ครับ of the Year ระดับตัวแทน
ใช่แล้ว
เอฟ เอ Standard ใหม่ที่มี เอฟ วาย ซี สูง สุดครับ อันดับหนึ่งได้แก่ คุณสหทานสุติชเวงกุลครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยติดภารกิจนะฮะ ก็เลยนะครับให้ท่านนายแพทย์โสพลนันทาพรศักดิ์เป็นผู้รับแทนครับ จากหน่วย Triple A สำนักงานนายแพทย์โสพลนันทาพรศักดิ์จังหวัดขอนแก่น ผลงาน เอฟ วาย ซี ห้าล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดจุดสามเจ็ด บาท ตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเสมอครับ
วันนี้กองเชียร์ยังพลังเต็มร้อยอยู่นะคะ มาแบบร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
กองเชียร์ก็เป็นที่สุดของที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับรางวัลต่อไปนะคะ
เอฟ วาย พี เติบโตอันดับสูงสุดได้แก่สำนักงานคุณกัญญาณีเหมยากรหนึ่งจังหวัดนครราชสีมา ผลงาน เอฟ วาย พี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านห้าแสนหกหมื่นหกร้อยห้าสิบห้า
ดีละ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสีสันแล้วก็เป็นพลังงานที่ดีเลยนะคะ
ยังไงครับผม
ก็เรื่องของกองเชียร์เนี่ยแหละค่ะที่อยู่ด้านล่างนะคะ
อืม ครับผมต้องบอกว่ากองเชียร์ปีนี้ถูกต้องแล้วนะฮะ
ก็
นั่นแสดงถึงความยิ่งใหญ่และก็การขยายครอบครัวของ เอ เอ ในเขตภูมิภาคอีสานหรือว่า อาร์ สี่ ของเราให้เติบโตมากยิ่งขึ้น เพื่อก้าวเข้าสู่อันดับหนึ่งนั่นเองครับ
เป็นพลังงานชั้นดีค่ะที่สามารถส่งต่อให้กันและกันได้นะคะ
ครับและขอเสียงปรบมือนะครับให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลในชุดที่หนึ่งด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนะคะ
ครับแล้วก็ขอ
วันนี้ทั้งสวยทั้งเก่งเลยนะคะ
ครับขอขอบพระคุณนะฮะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลในชุดที่หนึ่งและผู้บริหารทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ และก็ขอเรียนเชิญคุณกฤษธีรสุข ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารตัวแทนคุณนูต Agent เอฟ วาย ซี of the Year ระดับตัวแทนประกันชีวิตที่มี เอฟ วาย ซี สูงสุด อันดับสองได้แก่ คุณพลัดพัฒดลสมบัติ จากหน่วย Triple A สำนักงานนายแพทย์โสภณนันทพรศักดิ์จังหวัดขอนแก่น กับผลงาน เอฟ วาย ซี สี่ล้านแปดแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบจุดเก้าแปด บาทครับยินดีกับคุณพลัดพัฒดลสมบัติด้วยนะครับ
กองเชียร์อุปกรณ์เยอะมากนะคะทีมนี้นะคะ
พร้อมถึงพร้อมที่สุดนะฮะสำหรับกองเชียร์ทีม Triple A ครับ
ค่ะขอขอบคุณคุณกำธรจุลจารีค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายประกันธุรกิจด้วยนะคะ
ทุกท่านครับขออนุญาตนะฮะมองโฟกัสเป็นกล้องตรงกลางก่อนนะครับ มองเป็นกล้องตรงกลางของส่วนกลางก่อนนะครับโฟกัสสายตาจะได้นะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะได้ภาพประทับใจนะคะ ภาพที่
นี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริหารทุกท่านที่ให้เกียรติด้านบนเวทีด้วยนะครับในการทำการมอบรางวัลและก็ร่วมแสดงความยินดีร่วมไปถึงแสดงความยินดีกับผู้พิชิตคุณวุฒิในชุดที่สองทุกท่านด้วยครับ ส่วนในช่วงนี้นะครับก็ในชุดที่สามที่จะเข้ารับในช่วงถัดไปก็อย่าเพิ่งไปไหนไกลนะครับผมที่รางวัลต่อมาครับกับรางวัลคุณวุฒิ
ค่ะ
Agent เอฟ วาย ซี ยู แอล พี of the Year ระดับตัวแทนประกันชีวิต Top เอฟ วาย ซี Unit Link Protection สูงสุดอันดับหนึ่งได้แก่คุณพลัดพัฒดลสมบัติหน่วย Triple A สำนักงานนายแพทย์โสภณ นันทพรศักดิ์จังหวัดขอนแก่น ผลงาน เอฟ วาย ซี ยู แอล พี สี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสิบแปดจุดหนึ่งสอง บาทครับ
พลังสุดยอดมากๆนะคะ
ยินดีกับคุณพลัดด้วยนะครับ
เสียงเชียร์กระหึ่มเลยนะคะ
ชัตเตอร์ในลำดับถัดมาครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ หรือว่าหากอยู่บริเวณโฟกัสตรงกลางอยู่แล้วนะครับสามารถถ่ายภาพได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวภาพนะคะจะถูกแชร์นะคะหลังจบงานค่ะ
ใช่แล้วครับ ท่านไปพร้อมๆกันนะฮะโดยโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญนายแพทย์โสภณ นันทพรศักดิ์ครับเป็นตัวแทนผู้พิชิตคุณวุฒิได้กล่าวนำฉลองชัยให้กับ AIA อาร์ สี่ of the Year สองพันยี่สิบสาม ในค่ำคืนนี้ครับ
ในฐานะของตัวแทน อาร์ สี่ นะครับทุกๆท่าน วันนี้พวกเราจะมาเฉลิมฉลองกันในความสำเร็จของปีที่ผ่านมา และเรามีคำมั่นสัญญานะครับ ที่เราจะต้องบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องทำเบี้ยประกัน สามพัน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง <laughs> อ่าต้องให้ได้ครบทุกบาททุกสตางค์พวกเราทำได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ใช่ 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 ใช่
เชิญทุกท่านร่วมดื่มเฉลิมฉลองให้กับค่ำคืนแห่งความสำเร็จฮะ เรามาร่วม celebrate ไปพร้อมๆกัน กับ AIA อาร์ สี่ of the Year สองพันยี่สิบสาม
มาร่วมเฉลิมฉลองไปด้วยกันนะคะ ภาพแห่งความสำเร็จความประทับใจค่ะ และภาพนี้จะเกิดขึ้นอีกในปีนี้นะคะ
ด้านล่างก็สามารถหยิบแก้วที่อยู่ตรงหน้าของท่านนะฮะ มาร่วมกันดื่มเฉลิมฉลองไปกับความสำเร็จนี้พร้อมๆกันได้นะฮะ ไม่แน่ครับว่าคุณอาจจะเป็นผู้ที่ได้ขึ้นมาอยู่ด้านบนเวทีแบบนี้ในปีต่อๆไปครับ
ความ ใช่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นการส่งต่อพลังนะคะ มาจองพื้นที่ไว้นะคะ ในปีหน้านะคะ อาจเป็นของเราค่ะ ท่านทุกรางวัลในวันนี้ค่ะ และเราเชื่อว่าท่านจะรักษามาตรฐานที่ดีและดียิ่งขึ้นไป เพื่อความสำเร็จและความภาคภูมิใจ เพราะ เอ ไอ เอ เราเป็นอันดับหนึ่งยืนหนึ่งค่ะ
และแน่นอนนะครับว่าเราจะก้าวเข้าสู่การเป็นที่หนึ่ง
โอ้โหเสียงกองเชียร์ก็เข้ามาดังเข้ามาบริเวณการแข่งขัน มีกองเชียร์ด้วยนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าบรรยากาศคึกคักแล้วก็ครึกครื้นเลย
ใหญ่เกรียงไกรมสพยอดเยี่ยมยิ่ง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 ใหญ่เกรียงไกรมสพ